สบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดีแบงค์ลูก ก้องแก้งก้องแก้ง
สบายดี
เห็นว่าขี้มูกน้องออกหรอ เอา จับโทรศัพท์พอใส่ขี้มูกน้องก็ เด้อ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  โอเค มา <laughs> หาอยู่ไสไม่เทนได้นี่
อยู่บ่อแก้ว
บ่ฮอดเถอะเนาะ นี่
อยู่น้ำทา
อยู่นำทาอยู่รถเมล์ เฮาอยู่สถานีรถเมล์นำทาพี่น้องจะได้เดินทางไปที่บ่อแก้วเนาะพาลูกสองคน ไปยามปู่ย่าอยู่ทางบ่อแก้ว ไปซื้อปีรถเมล์เรียบร้อยแล้วมาพี่น้องคนบ่กหลายช่วงปีใหม่ ผู้ใดก็น่าจะกลับไปบ้านไปเยี่ยม พี่เยี่ยมน้องไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมครอบเยี่ยมครัวพี่น้องเนาะ เฮาครอบครัวนั้นหน่อยก็ไปนี่ไอ้แบงค์ โอ้เทียนเก็บหน่อยให้น้องได้ไหม
ใครถาม สามละ สามละ
<laughs> จะไปไสจะไปไส
ไป
จะไปยัง
บ้านนอก
ฮะ
ไปบ้านนอก
ไปบ้านนอก <laughs> จะไปบ้านนอกไปบ้านยายแสง
บ้านน้ำยาว
ไปบ้านน้ำยาวไปยามปูพุยไปยามยายแสง เฮ้ย แบงค์ ที่ไปไสหัน <laughs> ส่งไปลูกนางทางหลัง เบอร์หก นางไหม ยองน้องนี่ <laughs>
จะมีกระเป๋าให้ดักนี่นะ
ฮะ ต้องหมกให้หมกว่าเนาะ บ่เห็นเก่ง เบนจามินนี่ ซ่าตอนออกมาสิบนาทีได้ สลบ <laughs> รับแล้ว แบงก์ก็รับ แบงก์กับแม่ทางหลัง นี่ <laughs> เฮ้ยตื่นแล้วโอ้ยต้องนานแล้ว อือหือ รับไปรับไปรับก็รับ ตีนเอามาผิวลูกตีนเอามาผิวอะไรเนี่ย เออ นอนเลยรับเลยวันนี้ขอได้พอเอิญเนอะ มามา <laughs> <laughs> ก็ไปแบงค์หอนมันพักผ่อนแล้ว ยิ้มอยู่ รับมาตามทางเลย รับมาตามทางเลย ตอนนี้ไอ้เบนเทนเพิ่นกำลังซื้อสลีเทนลุกไหม เทน ลุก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  โอ้เอาสลีได้เอามาแตงโมได้
ไปเมนยาเนี่ยลูก
ไปไปญี่ปุ่นไปนี่มีคนไล่ คนไล่ เทนเห็นยังก็จะเอาหมดจะเด้อ
เออเบิ่งมันออกเฮือนี่มันตก
ไอ้ไฟเสียให้ลูกไปนั่งพักผ่อนเลย
อันใดขนมอันใด
ไอ้พอก็ไอ้แบงค์มานั่งโต๊ะไปทานนะ นะ
โน่บ่ต้องให้กินได้แตงโมนี่
แบงค์จูบก็แบงค์
เอ้ย
เลีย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 อะไรเลียอะไร เออเออ
เห็นมันหนอมันลงมาเห็นไหม
เออ
เอ้ยมันมียาให้
อืม
ให้กินเทน
อืม
เทน เป็นจะได
แซ่บ
เนาะเรากิน
แซ่บ <laughs> น้องอยากกิน
จะออกเดินทางต่อแล้วบัดนี้นะ กินนะ ปลอดภัยนะ อ่ะ แบบนี้ แบบนี้
แซ่บ
ครับ ดึกรับไปยัง ขี่มาสิบนาทีได้รับแล้ว หนึ่งรับเท่าไหร่ แม่กับน้องเนาะ
อยู่หลัง
มีรัง ไปเดินทางไปเลยนะคนมันหมดละ
ไป อ่า
สาวเอ็ดพัน
เฮ้ยซอยดอก แบงแบง อยากเบิ้งบ่เป็นอยากเบิ้งบ่
พันแดด
มึง
พอนะ โอ้ฮอตฮอตฮอต
อะไร
บุญนอนจะกินน้ำได้แทน นอนจะกินเด้ โอ้อยากขนมกันแล้วบัดนี้ ใส่น้องกินก็จะทางคอลง ใส่น้องกินนะ ไอ้น้องดินทงโด
น้อง
อืมเอามาหมดวันนี้พอแปลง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  พอแปลงให้ลูกก็ อ่ะเลีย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  เลียเอาลูกก็ไม่เคี้ยวด้วยเนาะ ใช่ปะ เว้ยหืม อืมนั่นแหละ ใช้กล่องนมให้ลูกกินไหม จะเอาขนมน้ำอายมาเอาอันนี้อันนี้เดี๋ยวเอาอันนี้ เอ๊ะไอเบนเทนนี่เนาะ ไอเบนเทนนี่เนาะ ในพอดีกว่า นี่พอดีกว่า สบายซะดีดีนอนกินเลย น้องแม่นั่น เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวสองนิ้ว แบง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  มาเถอะ กินบ่ขาดซบเลยเลย ด้วย โอ้หมดสภาพแล้วลูก
ไปจะมา
เมา เมารถ
ตัวใหม่มันเขาเอาไป เท่าไหร่ใหม่ๆนี่
นะ
ตัวหมิ่นตัวฟานเขาเอาไปหมดแล้ว
อือหือ
ตัวหนึ่งตัว
รับเอาลูกรับพาดี
อันนี้มันเขาแต่เอามาป้าไปถึงแล้ว
นั่นแหละมันเป็นเขาปะดนแล้วบ่มีไผเอา
กินละเนาะตัวหมิ่นตัว กินอะไร
ได้หมูป่ากับตัวฟานโอ้หมูป่าตัวนี้มันไข่ข้อนเอาเลี้ยงสุกสุกแล้วอันสุกแล้วมันเข้าไข่แข็ง
นั่นหรอ
ตอนนั้นสามพันตัวเอง
แต่เสร็จแล้วอันจีนดิบเขามาขายมันจีนดิบนี่ โลนึงสามแสนห้าแสนนี่
เดียว
หืม ตาตาตา ตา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 
บอกน่ะ
<laughs> กินข้าวอิ่มแล้วนี่มีเสียงโอ้ควันมาหัวลูก
โอ้ย
เฮ้ยควันมาหัว
สั่ง
กินข้าวอิ่มแล้วนี่ มาหอดบ่แก้วแล้วบัดนี้เนาะไอ้แบงก์ก็พอกินข้าวแล้วอิ่มแล้ว ตอนนี้คือรอบแม่กับ พี่เบนเทนนี่ เทนกินหยังลูก โยเกิร์ตฉันลูกกินหยังอันนั้นกินข้าวอันเนาะ
เดี๋ยวนี้ยังลูกกินยัง
ขอพัดอิ่มแล้ว ที่กินโยเกิร์ต ไปเอาเถอะไปเอาแสบไป
มาชงน้ำ
สั่งมาสั่ง
มาชง
เนี่ยไปบอกอันเขาเอาให้ไป ไปสั่งมาสั่งไป เขาเอาโยเกิร์ตให้ร้านได้ไป ไป ไปไหมนี่มันเท้าจะให้ไป <laughs> ไปชี้ย่างไปไปเท้าทามไป
เอาชิน้ำ
เอาเอาเอาสีเขียวมะพร้าวที่บอกลูก <laughs>
เอว เดี๋ยวเขาเอาบ่วงให้จับ
ตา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 แบงค์ แบงค์ อุ้ย อุ้ยเจ้า เอาจะเอาเอาไม่ได้เอาไม่ได้นี่แน่นี่แน่
สู้ห้องด้วย ว่าจะเป็นเลียมมือ
อุ้ยจุกจุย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 อุ้ย
แรงบ่คือรถเมืองผ้าเนาะ
หอนเนาะอีพี่เนาะ ฝนบ่ตกเอามื้อแรงเมื่อคืนผ่านมานี่
สี่โหตกเตะยัง
อยู่น้ำทาตกเมื่อวานนี่
คุณท้าตกแห้ง
ตกบังแห้งทั้งคืน
เ
ทางเปียงหมด
ดี๋ยวได้ลุกนำท่ามาแล้วอีไปเมืองผ้า
แม่น ไปแนพาล้านสองคนไปยามปูยาพา
ตายเลยบักอายมึง
โอ้ <laughs> ตายเลยเพิ่นว่า
ยังว่า
คัน
คน
คันฝนตกบ่มีขี้ฝุ่นเนาะน้อง ฝนบ่ตกนี่
เป็นอาจารย์ซีปีใหม่
<laughs>
ยามพ่อยามแม่
ถ้าตัวเขาเลือกเกิดอยู่บนทุรกันดารเนาะ
ตัวตัวน้อยนี่ในเก่าเดือนแล้วแม่นลิ
อืม
เก่าเดือนเรายังบ่ได้ไปยามปูเจ้าบาทเลย
แก่งเด้
อายผู้อายหันเมารถยามมันอยู่โค้งเทิงพู้นเนาะแค่น้ำแพเนาะเมา
หน่อยเนาะ บ่ว่าจะได้ยังนอกวัดนั้นเนาะเนาะ เมาก็อยู่ไส
เอ้ยขอบใจเด้อ กินบ่อยไปเป๊ปซี่
น้อยแฟนตาอันสีเหลืองอ่ะสีแดงหน่อย
สีเขียว
แฟนตามีลินดา
โอ้ดีจะกินก็
ลินดา
<laughs> เย็นได้อลูกเย็นก็ ลูกกินน้ำได้ไหมน้ำให้น้องกินไหมเบน น้ำให้น้องกินไหม
ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เท่าไม่ให้ให้
อ่าอ๋ออ๋อในกินน้ำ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 ถามแม่กับอายกินข้าวก่อน
อันกินอันนั้นด้วยอืมมันกินยาเลยกินน้ำเพิ่ง
<laughs> เอ้ยลากินของพอ <laughs> นั่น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 
อยากจับ
จับเบิ้งจับเบิ้งเย็นก่อนเลย อ่า โอ้เย็นเย็น เย็นเย็นเย็น
ดาวเมืองผ้าไปแป้ง
เนี่ยยิ้ม
อืม
เย็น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 
แป้งก็แป้งแป้งแป้ง
เย็นเย็นเย็น เย็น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 
คนง่ายแค่ง่ายบ่า
ว่าแม่ขอให้ปักท่าไปหรอก
ถ้าเกิดเขาอย่างว่าปีนี้เฮ็ดบ่แล้วเขาอย่างว่าปีหน้าพุ่น
เห็ดเศร้าเห็ดเศร้าอยู่ติ
เฮ็ดครับจะไปเบิด
อ่า อ้าวเป็นยังหรอกแม่กินเขาก็
เอาน้ำเย็นลูบหน้าลูบตามาหาเท่ามา
ลูกกินอิ่มแล้วเนี่ย น้ำเท้าอ่ะ
หาเท่ามา
น้ำเท้าอ่ะหรอ
เล่นน้ำเอ๊ะหาเท่ามา
ฮะน้ำเท้าไปเอ้ยยิ้ม
สงสารกันคุณเนาะ
เอ้ยบายบายบายกิ้ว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 
หลังจากที่ไปฮอดบ่อแก้วพาลูกพาเต้ากินข้าวกินปลาแล้วก็ขึ้นโดยสารเนาะพี่น้อง บ่แม่นพี่น้อง แปดชีวิตอยู่ห้องอันขับทางหลังนะพี่น้องเนาะ รถเป็นรถอันแคปพี่น้องเนาะ <laughs> อยู่ทางในห้องโดยสารนะพี่น้องอยู่ทางในห้องคนขับนะพี่น้อง อยู่ทางนอกอยู่บ่ได้เพราะว่าเมื่อทางนี้เรามีขี้ฝุ่นนะพี่น้องน้องเบนจามินอยู่ทางในไห อย่ามาอยู่ทางนอกตอนทางปูยางน้อยนึงหลังจากนั้นก็ได้เอาลูกไปนั่งทางในนะพ่อแม่พี่น้อง ขี้ฝุ่นหลายหลาย นั่งทางนอกนั่งบ่ได้ก็มาฮอดบ้าน เกือบ ห้าโมงพี่น้องเนาะเกือบห้าโมงมาฮอดบ้านพากันพาลูกพาเต้าขี่รถจังซี่มาโอ้ เจ็บคิงหมดแบบขาแข้งขานี่มึนหมดนะ บ่ได้ยกบ่ได้ย้ายเลย เนาะพี่น้องแม่นอยู่ในห้องนะพี่น้องคนขับแล้วก็คนนั่งข้างๆอีกแล้วก็ทางหลังอีกแปดคนพวกเราพอดีเป็นสิบคนก็ ถ้ารถสี่ประตูยังแค่นเนาะยังพอมีบอนอยู่บอนยับบอนใหญ่อันนี้ รถแคปจังซี่พี่น้อง ลำบากหลาย <laughs>
ตอนแรกแต่ ตอนแรกแต่
ในรอบเจ็ดแปดเดือนเบนเทนมายามปูยามยา เมานี่ เมารถนี่ เมารถเอ็นดูน้อง ผู้น้อยไอ้แบงค์อยู่นำแม่อยู่ในรถบ่เมา ผู้ใหญ่เมาพี่น้องเอ้ย ป้าโธ่ อัดอันอยู่อันห้องคนขับหันทางหลังหัน แปดคนทางไอ้แบงค์ทางไอ้เบน ไอ้แบงค์ไอ้เบนพ่อแม่เป็นหกคนแล้วแล้วก็มีน้องอีกสองคนพอดีเป็นแปดคนพี่น้อง เอ้ยเจ็บคิงหมดแบบบ่ได้ขยับเลยขี่รถมา สามสี่ ชั่วโมง ปากแดงไทยเป็นเทนลูกฮอดแล้วบางป้อมพี่น้องเนาะน้ำลาย เขาเจ้าเขาเจ้าเอาเรือมาฮับเฮา
พ่อ
ฮะ
อันดูเฮือเฮาเขายำนั้น
นี่ตัวนั้นเนาะตัวตัวใหญ่อันนั้นเนาะ เนาะตัวใหญ่อันแหละ
อันขี้นั่น
แม่อันนั้นโอ้เนาะอันใหญ่อันมุงสังกะสีเนาะลูก
อันนั้น
อ่าอันมุงสังกะสีนั่นแหละ อันนี้เป็นบ้านวังป้อมพี่น้องเนาะตัวนี้ก็คือสายน้ำทาทางใต้นั่นแหละบ่อนที่ครูคิวมักข้ามไปข้ามมา จากบ้านนี้ไปบ้านครูคิวก็น่าจะประมาณ เจ็ดแปด กิโลนี่แหละ อันรถเพิ่นสิไปส่งฮอดพุ่นเนาะรถเพิ่นสิไปส่งฮอดพุ่น ป้าพี่น้องเบิ่ง ป้ายรถจนบ่เห็นความเป็นขี้ฝุ่นดีที่เฮาได้นั่งในพี่น้องเนาะแต่ว่า คันนั่งนอกมีขี้ฝุ่นโพดเอ็นดูลูกน้อย เอ็นดูเป็นเทน คันเป็นเทนนั่งนอกนี่บ่เมาพี่น้องเนาะแต่ว่านั่งในนี่เมาเมารถ
อัน
หึ
อันนั้นมันเฮาขี้นั่น
เออนั่นเออแม่ไทโอเนาะ
อันบ่มีหลังคาเนาะ
เออบ่มีหลังคาอันมีหลังคาบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นอันบ่มีหลังคา
<laughs> เออจิฮอดละลูกเอ้ย ลำบากลูกก็แถวว่าพี่น้องเนาะ
เขาจะเอารถไป
บ่ได้เน่งเลย เออนะเฮาจะเอารถลง ขี่เรือไปเอาลูก ขี่เรือไปเบื้องนั้นแล้วก็โซเฟอร์รถจะไปส่งเฮาฮอดเฮือนยายแสงอ๋อ เป็นเทนว่ามายามยายแสงแล้วขากลับสิข้ามไปไทยเด้ ลูกสิไปเฮ็ดหยัง
ไปกวดแบงค์
ไปกวดไอ้แบงค์ ไอ้เบนกวดบ่ ไปกวดหยัง กวดสุขภาพ ไปกวดสุขภาพไอ้เบนเทนได้จอยโพดเนาะจอยโพด ไปกวดไอ้แบงค์ได้เนาะพี่น้องน้ำหนักบ่ถึงเกณฑ์ แต่ว่าไอ้แบงค์สุขภาพดีได้บ่เมาจักหน่อยเลยมายิ้มมามีแต่หลับได้เมื่อยแล้วก็หลับได้ซั่นได้ แน่มาฮอดแล้ว ให้ถ้าเบิ่งโซเฟอร์ขับรถลงไปพี่น้อง น้ำลายเด้อเนาะนี่น้ำท่วมบ่นั่นตีนเขาเจ้า เฮ็ดครัวกายหั่น
ไป
หืม
ไปเขา
เนี่ยรถเขาไปก่อนเนาะลูกเขาก็ขับหลังก็ได้ รถหนัก แม่กับน้องอยู่ไส
อยู่ใน
อยู่ในรถ
จมเหรอ
<laughs> ติดหู กันมาอู้มาทำคันนึงแล้วลูก ขี้ฝุ่นบักหลายบ่แม่ รถทางล่างเลยเนาะเนาะเนาะ อู้ขี้ฝุ่นบักหลาย ฝุ่น กุบกุบกุบเลย เขาสองคันก็ได้อะคือสิไปเทื่อละคันที่เนาะเห็นเนาะ
ไปเทละคัน
ไปเทื่อละคันแล้วเนาะ หายหายยางลงไป เกิดหาเขากันที่ลมคนคนคนรถจะขึ้นจวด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 ว้าวขึ้นเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอู้หนักสุดหนักสุดหนักสุดเข้าไปเลยเข้าไปเลยเรียบร้อยโอ้น้ำลายน้ำลายเข้าไปไหนเอาลูกไปบ่เข้าเถอะเบิ่งน้ำกันเนาะมันเคยเข้าเนาะไปนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ถ้าเบิ่งคนขับบ่เด้อบ่เด้อบ่เด้อเอาเลยเกือบเป็นโออื่นเนาะนั่งโอ้น้ำทาลายละแล้วหัวจะแซงแล้วอะก็ก็ไกลไกลเนี่ยแซงอุ้มไปแซงแล้วหาย
ให้นานดีใจ
เอ้ยดีใจกับหายเนาะ
ดีใจกายก็ให้
เอ้ย
ทุกข์กายก็ให้
ลูกก็ยิ้มชยาเด้อก็เห็นกันทำอิฐก็เห็นกันทำอิฐเนี่ยเห็น
ไอ้ก็ไอ้ก็ไม่อยากไม่อยากนำหน้า
ปุยาอุ้มแล้วปุยาอุ้มแล้ว
ไอ้ก็ไม่อยากไม่อยากดังนำหน้า
น้ำยาเนอะพอไปเหม็นคืนกันนะ
เออโดย
ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ครูคิวก็ได้พาลูกพาเต้าพาเมียมาบ้านในช่วงสงกรานต์มายามพ่อยามแม่ยามปู่ยามย่ายามป้ายามลุงอยู่ทางพี่ก็ได้จัดบายศรีสู่ขวัญตามฮีตของประเพณีมื้อสงกรานต์มื้อปีใหม่ลาวพร้อมกับอ่าสมบัติสมมาให้พ่ออีแม่เนาะตามฮีตของประเพณีเนาะอวยพรอวยชัยให้ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่อายุมั่นขวัญยืนให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้เต้านี่แหละพ่อแม่ก็อวยพรอวยชัยให้ลูกให้เต้าอ่าให้ห่างให้มีให้ร่ำให้รวยไปพี่น้องเนาะแล้วก็ม่วนซื่นกันไปตามภาษาบ้านเฮาในมื้อสงกรานต์ก็ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากนั้นครูคิวก็จะได้พาลูกพาเมียกลับไปลงน้ำท่าอีกคือเก่าคือเดิมเอาเป็นว่าพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปพี่น้องเราพบกันเนาะสบายดีปีใหม่เด้อ